สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องเครื่องมือวัดไฟฟ้านะครับ ซึ่งการใช้งานเครื่องมือวัดไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ในการตรวจสอบนะครับวงจรไฟฟ้าต่างๆว่า มีความผิดพลาดนะครับ อย่างไรนะครับหรือ มีความถูกต้องอย่างไรนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็คือตัวแอมมิเตอร์นะครับ แอมมิเตอร์นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแอมนะครับก็คือแสดงว่า เป็นเครื่องมือนะครับสำหรับการวัดค่ากระแสไฟฟ้า นะครับ ฉะนั้นตัวแอมมิเตอร์นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ ดังนั้น ตัวแอมมิเตอร์นะครับเมื่อเราไปใช้งานแล้วนะครับจะต้องวัด ค่ากระแสไฟฟ้าได้เท่ากับที่โหลดใช้งาน นะครับเพราะฉะนั้น การต่อแอมมิเตอร์ในวงจรไฟฟ้า ต้องต่ออย่างไรครับเพื่อให้กระแสไฟฟ้าที่แอมมิเตอร์วัดได้นะครับ มีค่าเท่ากับที่โหลดใช้งานนะครับ คำตอบก็คือ เราจะต้องต่อแบบ อนุกรมนะครับเราต้องต่อแบบอนุกรม ซึ่งนักศึกษาเคยเรียนมาแล้วนะครับว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับจะได้ค่ากระแสทั้งวงจรเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราต่อแอมมิเตอร์นะครับอนุกรมกับโหลดแล้วนะครับ กระแสก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ พิจารณาจากรูปนี้นะครับก็คือตัวนี้ก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สวิตช์นะครับ แล้วก็โหลดนะครับโดยปกติถ้าเราไม่ไม่ไม่อยากทราบค่ากระแสไฟฟ้านะครับก็คือออกจากสวิตช์นะครับก็เข้าไปที่โหลดเลยนะครับแล้วก็ออกจากโหลดก็มาเข้าขั้วลบนะครับ แต่ในกรณีนี้เราอยากรู้ว่า กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านโหลดเป็นกี่แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็จะต้องเอาแอมมิเตอร์นะครับ ต่ออนุกรม กับโหลดนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าปลายนะครับปลายของแอมมิเตอร์ก็จะต่อกับ ต้น ของหลอดไฟฟ้านะครับแสดงว่าอุปกรณ์สองตัวนี้ต่ออนุกรมกัน นะครับต่ออนุกรม เมื่อเพราะนั้นเมื่อเราเมื่อเราสับสวิตช์ปุ๊บนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่าน นะครับจากแหล่งจ่ายนะครับจากขั้วบวกนะครับไหลผ่านสวิตช์ นะครับไหลผ่านแอมมิเตอร์นะครับแล้วก็ไหลผ่านหลอดไฟแล้วก็เข้าขั้วลบ จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้านะครับมีเส้นทางเดินเส้นทางเดียวก็คือวงจรอนุกรมนั่นเองนะครับดังนั้น กระแสไหลผ่านโหลดเท่าไหร่ก็จะไหลผ่านแอมมิเตอร์เท่านั้นนะครับก็จะได้ค่ากระแสไฟฟ้าที่ถูกต้องนะครับส่วนภาพนี้นะครับเป็นการแปลงจากรูปด้านนี้นะครับให้เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับ โวลต์มิเตอร์นะครับ ตัวโวลต์มิเตอร์นะครับก็คือเครื่องมือวัด อะไรครับโวลต์ใช่ไหมฮะก็คือแรงดันไฟฟ้านั่นเองนะครับ ฉะนั้น โวลต์มิเตอร์จะต้องวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับได้เท่ากับที่โหลด ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องต่ออย่างไรเพื่อให้แรงดันไฟฟ้าที่มิเตอร์เท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่โหลด นะครับคำตอบก็คือต่อแบบขนานนะครับเพราะว่าวงจรขนานเนี่ยแรงดันจะเท่ากันทั้งวงจรนะครับนั้นจากรูปนักศึกษาจะเห็นว่านะครับอันนี้ก็คือขั้วต้นนะครับขั้วต้นขั้วปลายนะครับของมิเตอร์นะครับส่วนด้านนี้ก็คือขั้วต้นขั้วปลายของ หลอดไฟนะครับฉะนั้นต้นนะครับต่อต้นนะครับแล้วก็ปลายต่อปลายนะครับดังนั้น มิเตอร์ก็จะต่อขนานกับหลอดไฟแล้วนะครับฉะนั้นแรงดันที่หลอดไฟเป็นกี่โวลต์มิเตอร์ก็จะอ่านได้เท่ากันนะครับก็จะอ่านโวลต์ได้เท่ากับหลอดไฟนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวงจรของแอมมิเตอร์นะครับแอมมิเตอร์จะต้องต่อ อนุกรม กับโหลดนะครับส่วนวงจร โวลต์มิเตอร์นะครับจะต้องต่อขนานกับโหลดนะครับจึงจะได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวโอห์มมิเตอร์นะครับโอห์มมิเตอร์เนี่ยนะครับก็คือเครื่องมือวัดความต้านทานนะครับเครื่องมือวัดความต้านทานเพราะว่า เป็นโอห์มนะฮะโอห์มก็คือหน่วยของความต้านทาน นะครับ ถ้าเป็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นักศึกษาก็จะวัดพวกตัวต้านทานทั่วๆไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยช่างก็จะใช้โอห์มมิเตอร์ในการวัดค่าความต่อเนื่องทางไฟฟ้านะครับ เช่นวัดว่าสวิตช์ดีหรือเสียอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะตั้งย่านโอห์มมิเตอร์นะครับแล้วก็ลองกดสวิตช์ดูนะครับแล้วก็ดูเข็มของมิเตอร์นะครับว่า มีการ เป็นสวิงขึ้นสวิงลงนะครับหรือเรียกว่า เอ็น โอ หรือ เอ็น ซี หรือไม่นะครับ นะครับอาจจะตรวจสอบสวิตช์นะครับตรวจสอบความต่อเนื่องของสายไฟฟ้านะครับรวมถึง สายไฟฟ้าว่าขาดหรือไม่นะครับเราก็จะใช้โอห์มมิเตอร์ในการวัดนะครับ แต่ถ้าในเคสที่เราต้องการวัด วัดว่าฉนวนไฟฟ้านะครับยังสมบูรณ์ดีหรือไม่นะครับก็คือบางครั้งเนี่ยเราใช้งานไปหลายปีแล้วเนี่ยฉนวนอาจจะเสื่อมนะครับเราก็จะใช้ โอห์มมิเตอร์แต่ว่าวัดค่าเยอะๆนะครับเพื่อวัดค่าความเป็นฉนวนทางไฟฟ้านะครับเราเรียกมันว่าเมกะโอห์มมิเตอร์นะครับก็คือเติมคำว่าเมกะเข้าไปข้างหน้านะครับ เมกะก็คือหนึ่งล้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมกะโอห์มมิเตอร์ก็คือ มิเตอร์ซึ่งใช้วัดค่าความต้านทาน ที่มีค่ามากๆนะครับเป็นเมกะโอห์มนะครับหรือเป็นล้านโอห์มขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวมัลติมิเตอร์ก็คือจะรวมนะครับเอาแอมมิเตอร์นะครับ โวลต์มิเตอร์นะครับแล้วก็โอห์มมิเตอร์เข้ามาไว้ด้วยกันนะครับ เรียกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ก็จะมีมีสวิตช์เลือกย่านวัดนะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะ วัดวัดค่าอะไรก็นักศึกษาก็เลือกสวิตช์ไปที่ย่านนั้นนะครับ โดยปกติของมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับก็จะวัดค่าได้ทั้งแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ดี ซี voltage นะครับ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เอ ซี voltage นะครับ แล้วก็กระแสไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงนะครับ ดี ซี current นะครับ แต่ว่าวัดวัดได้ปริมาณน้อยๆนะครับ ไม่มากนักนะครับ แล้วก็วัดค่าความต้านทานนะครับ เวลาใช้งานโอห์มมิเตอร์เมื่อเลิกใช้งานแล้วนะครับ นักศึกษาก็ต้องปรับสวิตช์กลับไปอยู่ที่ย่าน off นะครับทุกครั้งนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ปรับไว้ที่ย่านไฟฟ้า เอ ซี สูงสุดนะครับ ก็คืออาจจะเป็น หนึ่งพัน โวลต์นะครับ หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในกรณีที่นักศึกษา เลิกใช้งานแล้ววันรุ่งขึ้นกลับมาใช้งานใหม่ นะครับ แล้วก็ บางทีสวิตช์อาจจะค้างอยู่ที่ย่านโอห์มมิเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรารีบทำงานก็ อาจจะ ลืมปรับย่านวัดแล้วก็อาจจะวัดแรงดันไฟฟ้าเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มิเตอร์เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือให้ให้ off ก่อนนะครับทุกครั้งนะครับหลัง หลังการใช้งานนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ การวัดกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการวัดนะครับ ก็เราจะใช้ clamp on meter นะครับในการวัด เพราะว่าไม่ไม่จำเป็นต้องแยกสายไฟฟ้าออกจากจุดต่อ นะครับ เพื่อต่ออนุกรมนะครับ อันนี้ก็คือเราจะใช้ clamp on meter นะครับ หรือช่างทั่วไปเรียกว่า clip amp เนี่ยนะครับ คล้องเข้าไปที่ สายไฟที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่นะครับ เราก็จะอ่านค่ากระแสได้เลย นะครับฉะนั้นตัว clamp on meter นะครับ มันวัดค่ากระแสไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับ ก็คือ อมันเป็นการวัดทางอ้อมนะครับ ก็คือ หลักการพื้นฐานทางไฟฟ้าก็คือว่าถ้ามีกระแสนะครับ ถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ในสายไฟเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กคล้องนะครับสายไฟเส้นนั้นนะครับ ซึ่งตัว clip amp เนี่ยพอเวลาไปคล้องก็จะ เจอกับสนามแม่เหล็กที่รอบสายไฟนั้นนะครับ มาตัดกับขดลวดของ clip amp นะครับ ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิด ค่า กระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ให้เราอ่านค่าได้ตรงนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เวลาใช้งานก็คือนักศึกษาคล้องแค่ หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับคำว่าคล้องหนึ่งรอบก็คือคล้องไปตรงๆ นะครับ คล้องไปตรงๆนะครับ ถ้า เราเอาสายไฟพันรอบคลิปแอมป์นะครับมากกว่าหนึ่งรอบเนี่ย เราจะได้ค่าที่มากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นหากนักศึกษาคล้อง สมมตินักศึกษาคล้องสองรอบ นะครับนักศึกษาก็จะได้แอมป์นะครับขึ้นเป็นสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา อ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับก็ต้องหารด้วยจำนวนสายไฟที่คล้อง คลิปแอมป์ตัวนั้นนะครับเช่นถ้าเราพันรอบคลิปแอมป์สามรอบนะครับนักศึกษาอ่านได้สิบห้าแอมป์ นะครับนักศึกษาก็ต้องเอาสิบห้า หารด้วยสามรอบนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือห้าแอมป์นะครับ จากรูปนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับการใช้งานแอมมิเตอร์นะครับ ในการ เช็คว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไม่นะครับจะเห็นว่าพอมาวัด ทางด้าน ตัวมิเตอร์นะครับวัตต์ฮาวมิเตอร์เนี่ยจะเห็นว่ามีแอมป์ขึ้นนะครับคือโดยสภาพปกตินะครับสายลายกับสายนิวตันเนี่ยนะครับ สายลายคือกระแสไหลไป นะครับ สายนิวตันคือกระแสไหลกลับ นะครับเพราะฉะนั้น สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนะครับมันจะหักล้างกันไป เมื่อเราคล้อง สายไฟทั้งคู่แบบนี้นะครับมันจะต้องไม่มีค่ากระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้า มันกลับทิศกันนะครับทำให้สนามแม่เหล็กหักล้างกันนะครับ จนไม่สามารถที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดค่ากระแสขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นศูนย์ในกรณีที่เป็นวงจรปกตินะครับกระแสก็ต้องเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้อ่านค่าได้สามสิบเก้าแอมป์แสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับ ไม่ได้ศูนย์นะครับ เราก็มาเช็คอีกอีกกรณีหนึ่งนะครับเราก็ลองวัด นะครับก็จะปรากฏว่า สายไปใช่ไหมครับกระแสไปสายลายวัดได้สี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนสายกลับนะครับวัดได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับจริงๆแล้วถ้าวัดทีละเส้นแบบนี้นะครับจะต้องได้เท่ากันเนาะนะครับ กระแสไปวัดได้สี่สิบเอ็ดกระแสกลับก็ต้องเป็นไงครับเท่ากันก็คือสี่สิบเอ็ด นะครับ แสดงว่ามีกระแส บางส่วนหายไปนะครับ เราก็ไปเช็คนะครับก็พบว่าเป็นไงครับ สายไฟฟ้านะครับ ฉนวนชำรุดนะครับแล้วก็ ทำให้ทองแดงแตะอยู่กับโครง นะครับของอาคารนะครับก็ทำให้กระแสไฟฟ้าตรงนี้รั่วลงโครงของอาคารนะครับแสดงว่าวงจรอันนี้ลงกราว นะครับเป็นลักษณะของการลงกราวนะครับนี่ก็เป็นการใช้ประโยชน์ของคลิปแอมป์นะครับ การตรวจเช็คการลงกาวนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัววัตต์มิเตอร์นะครับ วัตต์มิเตอร์ก็คือใช้วัดค่ากำลังไฟฟ้านะครับก็คือตัว P นะครับ P อ่า P เท่ากับอะไรครับ ถ้าเป็นกระแสตรงก็คือ P เท่ากับ V คูณ I ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัววัตต์ไฟฟ้าตัวตัววัตต์มิเตอร์เนี่ยนะครับ ก็ จะมี การ เป็นขดลวดสองขดนะครับ ก็คือจะมีขด voltage coil นะครับ แล้วก็ขด current coil นะครับ เพื่อที่จะทำให้เข็มมันสวิงนะครับ ตามตามค่าของ voltage หรือ V นะครับ แล้วก็ current นะครับ หรือหรือ I นะครับ โดยปกตินะครับ ช่างทั่วไปก็จะใช้วัตต์มิเตอร์ในลักษณะที่เป็น panel นะครับ ก็คือติดที่ฝาตู้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือ ในปัจจุบันเราเรียกว่ามี power meter นะครับ ตัว power meter เนี่ยนะครับ ก็จะวัดค่าได้หมดเลยนะครับ ทั้งค่ากระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้ากำลังไฟฟ้านะครับ power factor ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ นักศึกษาก็เลือกให้เหมาะสมตามสภาพใช้งานนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เรียกว่า watt hour meter นะครับ watt hour meter ตัว watt hour meter ก็คือมิเตอร์สำหรับวัดค่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าตามบ้านเรือนนะครับ หรือ ชาวบ้านเรียกว่าหม้อไฟนะครับ หรือมิเตอร์ไฟนั่นเองนะครับ คำว่า watt hour นะครับ watt hour นะครับ วัตต์ก็คือ หน่วยของวัตต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ hour คือชั่วโมงนะครับ H นะครับ ก็คือถ้านักศึกษาจำได้นะครับที่เราเรียนเรื่อง หนึ่ง unit ใช่ไหมครับ unit ก็คือการใช้ไฟหนึ่ง หนึ่ง unit ก็คือการใช้ไฟ หนึ่งพัน วัตต์ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเสียค่าไฟ หนึ่ง unit นะครับ ตัวที่วัดออกมาเป็น unit ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ watt hour meter นะครับ ลักษณะการทำงานของ watt hour meter ก็คือจะเป็นลักษณะของการหมุน นะครับ เป็นลักษณะของการหมุนก็คือ เมื่อมีกระแสไฟฟ้านะครับไหลไหล เมื่อเมื่อผู้ใช้งานหรือบ้านเรือนทั่วทั่วไปนะครับ ใช้ไฟแล้วนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากการไฟฟ้านะครับ ผ่านตัว จานหมุนของ watt hour meter นะครับ ก็จะทำให้จานหมุน นะครับ จานหมุนตัวนี้นะครับก็ จะเป็นกลไกนะครับในการขับชุดตัวเลขนะครับ เพื่อให้เกิดการนับค่าไฟออกมาเป็น unit นะครับ ลักษณะการต่อใช้งานนะครับ ก็จะมีแค่สี่ขั้วนะครับ ก็คือ จะมีฝั่ง S นะครับ กับฝั่ง L นะครับ ฝั่ง S ก็คือเอาไฟจากการไฟฟ้ามาเข้านะครับ line neutral มาเข้านะครับ ส่วนฝั่ง L ก็คือเข้าไปที่บ้านพักอาศัยนะครับ นี่ก็เป็นตัว watt hour meter นะครับ ตัว watt hour meter เนี่ยนะครับก็ ตามถ้าเป็นผู้ใช้ไฟตามบ้านเรือนทั่วๆไปนะครับ watt hour meter ก็จะมีทั้งหมดสามไซส์นะครับก็จะมีไซส์เล็กสุดก็คือเราเรียกว่ามิเตอร์ห้าแอมป์นะครับแต่ว่ามิเตอร์ห้าแอมป์ตัวเนี้ยนะครับวงเล็บสิบห้าแอมป์นะครับหมายความว่า ชื่อมันนะคือมิเตอร์ห้าแอมป์แต่มันสามารถใช้ได้ถึงสิบห้าแอมป์ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเลือกใช้มิเตอร์ห้าวงเล็บสิบห้า เราก็ต้องเลือกเบรกเกอร์ main ของบ้านนั้นเลือกเลือกที่สิบหกแอมป์ใช่ไหมครับเพื่อจะได้ใกล้เคียงกับ ที่มันจ่ายได้สูงสุดก็คือสิบห้านะครับ ส่วนสายเมนเข้าอาคารนะครับก็คือสายเมนที่เดินจากมิเตอร์ไปไปบ้านพักอาศัยเนี่ยนะครับขนาดต่ำสุดขนาดต่ำสุดนะครับก็คือเบอร์สี่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ไม่นิยมให้ใช้นะครับเบอร์สี่เพราะว่าเนื่องด้วยสายมันเล็กเกินไปนะครับมันอาจจะ มีการชำรุดนะครับทางสภาพแวดล้อมนะครับพวกพายุอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นที่แนะนำก็คือควรจะใช้เป็นเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แต่ในข้อสอบนะครับจะถามว่าถ้าเป็นมิเตอร์ห้าวงเล็บสิบห้านะครับ ต้องใช้สายไม่เล็กกว่าเท่าไหร่นะครับนักศึกษาก็ตอบเบอร์สี่นะครับแต่ว่าความจริงเวลาไปใช้งานนะครับก็คือเบอร์สิบซึ่งเบอร์สิบก็คือไม่เล็กกว่าเบอร์สี่นั่นเองนะครับ ถ้าปริมาณการใช้ไฟเรามีมากขึ้น นะครับจนใกล้เคียงกับพิกัดของมันแล้วคือสิบห้าแอมป์นักศึกษาก็ ไปใช้อีกมิเตอร์อีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คือ เป็นมิเตอร์สิบห้าวงเล็บสี่สิบห้านะครับก็คือเรียกว่ามิเตอร์สิบห้าแอมป์นะครับแล้วก็ วัดได้สี่สิบห้าแอมป์นะครับ วัดได้สี่สิบห้าแอมป์ นะครับวัดได้สิบอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่วัดได้สี่สิบห้าแอมป์ครับ เป็นมิเตอร์อ่าสิบ สิบห้าแอมป์นะครับแล้วก็ สามารถใช้ค่ากระแสได้สูงสุดนะครับถึงสี่สิบห้าแอมป์ นะครับเพราะฉะนั้นขนาดเบรกเกอร์เมนนะครับก็ต้อง มากกว่าหรือใกล้เคียงก็คือ ห้า ห้าสิบแอมป์นะครับ สายนะครับที่ขั้นต่ำที่ให้ใช้ก็คือเบอร์สิบ นะครับเบอร์สิบแต่ว่า ข้อแนะนำก็ควรจะเป็นเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมิเตอร์ สามสิบนะครับวงเล็บ หนึ่งร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ